สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่สหกรณ์โคนมพัทลุ
สหกรณ์โคนมพัทลุง ก็พบกับเราสามคนนะคะ
ง
นุ่นไอซ์แล้วก็ซาโอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ซาโอนะคะ ก็จะพาทุกคนมาศึกษาขั้นตอนการผลิตนมพาสเจอร์ไรส์กันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แผนกการผลิตนมพาสเจอร์ไรส์นะคะ อันนี้ก็ต้องขอช่วยพี่พี่ตุ้มนะคะ แนะนำสวัสดีค่ะพี่ตุ้ม
ครับ ครับ
ขอช่วยแนะนำขั้นตอนการผลิตหน่อยนะคะ
ก็คืออันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ เอ่อเรารับออเดอร์มาจากฝ่ายตลาดนะ
ฝ่าย
แล้วก็ เราจะตามฝ่ายผลิตก็จะเอามาแปลนแผนการผลิตเพื่อที่จะเข้าเข้าในกระบวนการผลิตในในแต่ละวัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในโรงงาน แต่เราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้ากันก่อน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย
เอ่อ เราจะ เอ่อเราเราเราจะ เอ่อเราจะเริ่มมาตั้งแต่ดึงนมเข้ามาใน balance tank เพื่อเพื่อรอรอผสมนะ แล้วก็ เอ่อถ้าเป็นนมจืดเนี่ยเราไม่ต้องผสมอยู่แล้วเราใช้นมดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็เราจะ ดึงมาที่ balance tank แล้วก็จะดึงมาผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยเรียกว่าชุดพาสเจอร์ไรซ์ ของเราเนี่ยหกตันต่อชั่วโมงพาสเจอร์ไรซ์เนี่ย
สองชั่วโมงเหรอคะ
หกตันต่อชั่วโมง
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 เราพาสที่อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศา
แปดสิบห้าองศา
เอา
แล้วก็ ลดลงมาอยู่ที่ สี่ องศา แล้วก็
ลดลงมาอยู่ที่สี่องศา
พอเราลดอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะมาเก็บในส่วนของรอบรรจุ
จะจะลดตอนไหนอะคะ
ในในในตัวเครื่องเลยครับ ก็คือ มันจะแบ่งเป็น ในในในตัวตัวเครื่องนะมันจะมีการ ฮีทก็คือการการเพิ่มอุณหภูมินมขึ้นมาให้อยู่ประมาณ ห้าสิบองศา แล้วก็การฆ่าเชื้อนี้ที่อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศา แล้วก็เราจะคูลให้มันเย็นลงที่อุณหภูมิ สี่ องศา เมื่อเรา เสร็จก็ทีนี้จะเข้าสู่กระบวนการบรรจุ เมื่อ โดยการที่ออกจาก ใช้ตัวปั๊มเนี่ยดึงผ่านเข้ามารอบรรจุใน balance tank เล็กๆที่อยู่อยู่บนบนตัวเครื่องเพื่อรอบรรจุตรงนี้ เสร็จ เราก็จะเข็นเข้าไปเก็บในในห้องเย็น
อยู่ฝั่งนู้นเนาะเข้าไปไม่ได้
อ่าฝั่งโน้น ครับมันอยู่ฝั่งโน้นแต่เราดูได้จากจากด้านนอกครับ
ข้างนอกค่ะ โอเคไปกันเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเก็บ
ค่ะ นี่
เราไม่ต้องแหวกไปหรอกนะก็คือนี่จะเป็นห้องเย็น
จะเป็นห้องเย็นข้างในนะคะทุกคนคือเข้าไปไม่ได้เนาะ
ครับ ครับครับ บรรจุเป็น เจ็ดแพ็คถุงแล้วก็พนักงานก็จะนับ ถุงละห้าสิบซอง
ห้าสิบซองค่ะ
อ่าแล้วก็ อ่าน้องที่เข็นเนี่ยมีผู้ชายเด็กผู้ชายเป็นพนักงานเข็นเนี่ยก็จะเข็นเข้ามาเก็บในห้องเย็น เพื่อรอรอขึ้นรถ ต่อ
เพราะว่านมโรงเรียนมันมีเยอะกว่าใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าปริมาณเด็กนักเรียนเยอะ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่พวกเราทั้งสามคนได้พาทุกคนไปชมขั้นตอนการผลิตแล้ว หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปสอบถามต้นทุนการผลิตกันค่ะ
เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ จะมีพี่แผนกบัญชีมาแล้วเราจะมารู้ความรู้คร่าวๆของสหกรณ์โคนมที่หลายคนไม่รู้ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับพี่เบนแล้ว สวัสดีพี่เบนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีคำถามมาถามพี่เบนเกี่ยวกับการบัญชีนะคะ
ค่ะ
ก็คือบัญชีที่เนี่ยค่ะ เป็นกิจการประเภทต้นทุนแบบอะไรคะ
ค่ะ เป็นต้นทุนแบบผันแปรอะค่ะ จะผันแปรไปตามวัตถุดิบแล้วก็จำนวนแรงงานหรือว่าตามสัดส่วนของการผลิตอะค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วก็จะมีพนักงานใช่ไหมคะที่นี่จะแบ่งพนักงานรายเดือนรายวันแบ่งกันเป็นยังไงคะจ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ จ้างจะมีอ่าในส่วนของฝ่ายผลิตนะคะ จะจ้างในสาม สามอัตราก็คือพนักงานประจำแล้วก็พนักงานรายรายเดือนแล้วก็รายวันค่ะ
อันนี้จะแบ่งเป็นเงินเดือนยังไงคะ
เงินเดือนถ้าประจำก็จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันอัพถึงประมาณอ่า up ไปตามเขาเรียกว่าเอ่อลู่วิ่งอะค่ะมันจะมีลู่เหมือนจะมีช่องตามขั้นบันไดอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนพนักงานรายเดือนจะจ้างอัตราเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบจนถึงหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
ขั้น อืมอัตราทั่วไปเลย
ค่ะ ค่ะอัตราทั่วไปค่ะแล้วก็รายวันจะอยู่ที่ตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะ
โอเคค่ะแล้ววัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบต้นใช่วัตถุดิบหลัก
ค่ะ หลักใช่ไหมคะหลักๆก็จะเป็นน้ำนมดิบค่ะ
อย่างเดียว
ค่ะอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ทางอ้อมนะคะ
ทางอ้อมก็จะเป็นพวกสำหรับนมพาสจะเป็นสารปรุงแต่งพวกกลิ่นรสชาติแล้วก็ถ้าเป็นนมเปรี้ยวก็จะมีหางหัวนมหัวนมเชื้อเชื้อเชื้อเหมือนกับว่าเชื้อนมผงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วถุงนม
ถุงนมเป็นฟิล์มค่ะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่อ่าที่ใช้ในการผลิตอะค่ะ
จ้างมาจากข้างนอกใช่ไหมคะนี่จ้างทำ
อ่า สั่งสั่งซื้อมาจากต่างประเทศสิงคโปร์อะค่ะ
สิงคโปร์โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะความรู้เกี่ยวกับบัญชีของเราก็โอเคนะคะขอบคุณพี่เบนนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่เบนมากๆนะคะที่ให้ความรู้ของเรานะคะก็ขอบคุณด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เป็นไงกันบ้างทุกค
เป็นไงบ้างทุกคนที่ดูคลิปเราขอบคุณนะ
สนุกกันหรือเปล่า
เย้จบแล้วนะ
บ๊ายบา ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลย
กินฟรี
ยอดค่ะ ฟรี